ตอนการตัดตัวครึ่งตัว โอ้ ชิต อย่าทำกูนะ ไอ้นี่ มึงเตรียมตายได้เพื่อนรัก เออ อย่าทำนะ กูขอร้อง นิดเดียวเองนะ ไม่ตายหรอก โอเค ผ่าครึ่งแล้วก็เอาผ้าปูออกมา อีซี่ กูขอผ่านะ โอ้ ก็ไม่รู้สึกเหี้ยอะไร เออ เสร็จแล้ว นี่ โอ้ย ผ่าได้ครึ่งตัว เอ๊ะ อะไรอะ เออ ช่วยกูเอาไปประกอบหน่อย ประกอบเหรอ เข้าใจ นี่ วู้ กลับมาได้แล้ว ฮ่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน เย่ เอ๊ะ เออ หางกู หรือว่ามึงต่อผิดด้าน กูไปแล้ว ลาก่อนเพื่อน กูหนีอะ ไปแอบตรงนี้ อ๋อ คิดออกแล้ว ขุดหลุมให้มันตกแม่งเลย นี่ไงได้แล้ว หลุมใหญ่พอประมาณนี้น่าจะได้ งั้นก็ขุดต่อแม่งเลย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้ ชิต เออ ทำไมเหรอ นี่ ตัวเหี้ยอะไรน่ะ กูวิ่งแล้ว ใครก็ได้ช่วยกูด้วย โอ้ไม่ อย่าทำกู โน กูไม่อยากขาดครึ่ง ช่างมันเถอะ แม่งไม่สอนแล้ว จริง แป้ง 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 ตัดกี่ร่าง ตัดหมดแล้ว โอเค กูจะเปิดม่านดูซิมันจะเป็นยังไง อ่าฮะ นี่ทำได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มึงอยู่ไหนเนี่ย อ้าว เฮ้ย คนหาย โอ้ นู่น หาง เออ โอ้ นี่กูหลอก โอ้ ไม่เห็นสนุกเลย นู่นอีกตัว เออใครอะ เว้ยเว้ย เว้ย เว้ย มันมีกี่ตัวเนี่ย กูไปแล้ว หนูไปทางไหนดีเนี่ย โอ้ไม่ ขา มึงอย่าทิ้งกู ขาช่วยกูด้วย อย่าทิ้งกู กูขอร้อง กูไปแล้วแหละ กูเป็นขา กูไปแล้ว บาย งั้นก็แปลว่า ไอ้ บอกแล้วกูเป็นนารุโตะ เต้นโชว์แม่งเลย โอ้ยปวดหัว บ่าวนี่หม้อใจเย็นเนาะ ขอร้องอย่าทำกู โอ้ไม่